สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาครับผมสำหรับวันนี้ บรรยากาศฝนตกเนาะครับผมพี่น้องบ่ได้มี เวลาไปถ่ายทำปานใดครับมื้อนี้จะมาถ่ายทำแบบเป็นคลิปแบบบ่ยาวมากนักครับวันนี้ จะมาให้ชมเบิ่ง คนที่รัก ในการปลูกโคโลคาเซียเนาะครับผมอันนี้จะมาให้ชมเบิ่งระหว่าง แบล็ครันเนอร์กับแบล็คเมจิกครับผม ซึ่งสองชนิดนี้ถ้าเป็นมือใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะแยกแยะออกยากเนาะพี่น้องเพราะว่าใบเพิ่นน่ะจะคล้ายๆกัน มากเลยทีเดียวครับผม แทบจะเวลาเพิ่นใบแก่แล้วแทบจะแยกแยะบ่ออกครับผมพี่น้อง นี่ครับเบิ่งใบแบล็ครันเนอร์ อันนี้แบล็คเมจิกครับผมนี่ครับซึ่งเป็นใบเข้ม สีดำคือกันเลยครับพี่น้อง สีดำออกม่วงเนาะ นี่ครับผมแต่ว่าสำหรับวันนี้ผมจะมา แยกแยะและนำเสนอ เกี่ยวกับ ลักษณะของเพิ่นเนาะครับผมลักษณะของแบล็ครันเนอร์กับแบล็คเมจิกครับผม นี่คือแบล็ครันเนอร์เนาะครับผมพี่น้อง ต้นนี้เพิ่นออกติดด่างครับผมนี่ครับ บริเวณนี่ก็จะเห็นว่า เป็นสีเขียวแทรกกับสี ม่วงเข้มครับผม นี่ครับ ถ้าเพิ่นตากแดดดีๆนั่นจะออกเป็นสีดำเข้มปึ๊ดเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ ส่วน ยอดเพิ่นก็จะเป็นลักษณะสีครับผมแบล็ครันเนอร์เนาะพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งผมกับแปลกอย่างหนึง ผมนั่นมักเอาเข้าแบบ บ่ได้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมชอบตรงที่เพิ่นมีสีเขียวแล้วก็ตัด กับสีเข้มๆเป็นสีดำสีม่วงเนาะสีม่วงอมดำเนาะพี่น้อง เพราะว่าผมนั่นทำสีเดียวปึ๊ดเลยทีเดียวนั้นผมจะบ่ค่อยชอบครับผม เดี๋ยวนี้จะมา บอกสำหรับคนที่เป็นมือใหม่และ มือเก่าก็รับชมไปพร้อมกันเด้อพี่น้อง จุดที่แยกแยะออกก็คือ แบล็ครันเนอร์นั้นจะมี นี่ครับเป็นคลื่น เป็นคลื่นผิวนี่ครับผมเห็นบ่ครับผมเป็นคลื่น นี่ครับเป็นยักษ์ขอบบริเวณใบเพิ่นครับผม นี่คือลักษณะของแบล็ครันเนอร์เนาะพี่น้อง นี่ครับ ส่วนแบล็คเมจิกนั่นก็จะเป็นคือจังบอนทั่วไปจะบ่ค่อยมี รูปยักษ์ เห็นบ่ครับผม จะบ่ค่อยเป็นคลื่น ยิ่งเวลาโตแล้วแบล็ครันเนอร์นั่นก็จะยิ่งเป็นคลื่น เป็นคลื่น เป็นผิวกว่าครับผมใบเพิ่นจะผิวกว่าเนาะพี่น้องขอบใบตรงบริเวณขอบใบเพิ่นจะผิวกว่าครับผม นี่ครับ จะเป็นคลื่นผิวเลยล่ะครับผม ซึ่ง แบล็คเมจิกและแบล็ครันเนอร์นี่ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็สูงครับผมประมาณ เมตรกว่าครับประมาณเมตรห้าสิบถึง แล้วแต่ความสมบูรณ์เนาะประมาณสองเมตรได้ครับผม นี่ผมจะซื้อมา สะสมตระกูลโคโลคาเซียเนาะพี่น้อง ส่วน ใบอ่อนๆพวกนี้ครับผมที่เพิ่นยังบ่ออกลายครับผม ก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียว ซึ่งแตกต่างกันเล็กน้อยครับผมพี่น้องนี่ครับ ซึ่งเบิ่งทางหลังเพิ่นเด้อครับผมนี่ครับเบิ่งแบล็ครันเนอร์แล้วพี่น้องเบิ่งแบล็ครันเนอร์มันก็จะมี เห็นป่ะครับผม นี่ครับคือทางหลังใบเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าสังเกตเบิ่งดีๆอะใบเพิ่นจะบ่ค่อยคือกันปานใดพี่น้อง นี่ครับ จะให้เบิ่งภาพมุมสูงเนาะพี่น้อง นี่ครับ แบล็คเมจิกนั่นก็จะสี เข้มกว่าเล็กน้อยครับผมพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ สีของแดดได้ครับผมถ้าเป็นตากแดดดีก็ จะได้สีที่ เข้มมากครับผมถ้าผู้ใดมักสีเข้มๆเป็นม่วงๆอมแบบดำเข้มๆเลยก็จะไปตากแดด ตากแดดร้อยอ่ะจะได้สีที่เข้มดำดีครับเป็นทั้งโทนม่วงๆเนาะพอครับผม เป็นสีเข้มๆเนาะ นี่ครับเบิ่งยอดมันครับผม นี่ครับ แบล็คเมจิกก็คือ เป็นขึ้นอย่างชื่อเพิ่นเนาะครับผม นี่ครับบอนดำเวทมนต์เนาะพี่น้อง ที่มันเรียกเรียกกันครับผม นี่ครับ นี่ครับไหลเพิ่นครับผม ลักษณะการ ขยายพันธุ์กะ คือผมเบ้าแล้วครับผมมันจะแท่งไหลออกมาซี่เราก็ตัดแยกออกไปครับผม ซึ่งราคาสองต้นนี่กับราคาก็บ่ค่อยแตกต่างกันนะผมราคายังหลักร้อยอยู่เนาะ เพราะว่าราคายังไม่แรงเท่าไหร่ครับผม นี่ครับ ที่ผมซื้อต้นนี้มากะเห็นจุดเด่นเพิ่นตรงนี้แหละครับผมแค่ใบเดียวนี่แหละครับผมที่จริงแล้วผมนั่นเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นสีเดียวล้วนๆนั้นผมจะบ่ค่อย ให้ความสนใจปานใดครับผมแต่ว่าถ้ามี เป็นจุดเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นจุดด่างเล็กๆน้อยๆนั่นผมจะสนใจเป็นพิเศษแล้วก็ เป็นนักสะสมที่ ต้องการของที่มันแปลกๆออกไปจากคนอื่นเนาะพี่น้อง คล้ายๆว่าไม้ด่างนี่ผมก็ชอบเป็นพิเศษครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปเบิ่งต้นแบล็คเมจิกต้นหนึ่งที่ผมปลูกลงดินนะครับเป็นการเปรียบเทียบเบิ่งว่า ระหว่างปลูกลงดินกับปลูกในใส่กระถางนั่นอันใดจะใหญ่กว่ากันเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ทำการยกกระถางไปเปรียบเทียบเบิ่งครับผมพี่น้อง นี่จะพามาชมเบิ่งหลังบ้านเด้อพี่น้องสำหรับ เป็นการเปรียบเทียบเนาะระหว่างการปลูกลงดินกับการปลูกใส่กระถางเนาะพี่น้อง ปลูกลงดินนั่นก็ปรากฏว่าใบเพิ่นจะค่อนข้างที่ใหญ่ๆกว่าเนาะพี่น้องนี่ครับ ใหญ่เท่าฝ่ามือผมเลยครับผมเห็นบ่ครับ แต่ว่าปลูกใส่กระถางนั่น เบิ่งครับเปรียบเทียบเบิ่งกับมือผมเบิ่งครับผม นี่ครับ ปรากฏว่าเราปลูกลงดินนั่น จะค่อนข้างที่จะ ใหญ่เร็วกว่าครับผมแล้วก็แตกไหล นี่ครับเห็นบ่ครับ แตกใบดีคือกันครับผมแล้วก็สีค่อนข้างที่จะเข้มเพราะว่าบริเวณนี้จะโดนแดดประมาณ ช่วงบ่ายๆพร้อมครับผม นี่ครับเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะครับผมสำหรับคนที่ชอบ ตระกูลสีดำๆแบล็คเมจิกนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับผมแล้วก็ คนทั่วไปนั่นก็นิยมชมชอบ ปลูกไว้ครับผมเพราะว่า เขาจะมีเสน่ห์ตรงที่ใบเข้มๆนี่แหละครับผมพี่น้อง นี่ครับ ถ้าเป็นว่าถ้าผู้ใดชอบ ตระกูลนี้ครับผมก็ลอง ไปหาซื้อเบิ่งครับผมซึ่งราคาบ่แพงมากนักพี่น้อง ต้นแบล็คเมจิกนี่ถ้าเราปลูกลงดินเนาะพี่น้องก็พยายามให้ มีน้ำไหลผ่านครับผมบริเวณตรงนี้แล้วก็ เราจะทำคันกั้นน้อยๆไปพี่น้องเพื่อให้น้ำขังเล็กๆน้อยๆครับผมเพิ่นจะแตกไหลดีเนาะครับผม นี่ครับส่วนนี่ก็จะพามาเบิ่งหลังบ้านเนาะครับผมส่วนที่เป็นบอนกระดาษด่างผมก็ ที่เป็นต้นแม่เขียวผมก็จะปลูกไว้ครับหลากหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้บริเวณหลังบ้านครับผม เพราะว่าต้นเขียวนั่นก็ จะปลูก ทิ้งไว้ข้างนอกเลยครับผม ประมาณแดด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องนะครับตากแดดใบเสียใบหยังก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นใบเขียวเนาะพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ต้น โคโลคาเซียอีกชนิดหนึ่งครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโคโลคาเซียแบล็คคอรอนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไป อันนี้คือผมมาให้เบิ่งอีกส่วนหนึ่งครับผมที่เพิ่นมีอยู่นี่ครับผม เพิ่นบอกเริ่มต้นราคาที่ สามพัน เพิ่นบอกครับ นี่ครับ ผมก็สนใจอยู่ครับผมแต่ว่าก็ยังบ่ได้ทำการมาซื้อมาขยายพันธุ์ไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันแบ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อย ติดตามเบิ่งถ้าผมไปซื้อมาแล้วก็ จะมาลงให้เบิ่งครับผม แต่ผมก็จะพาไปเบิ่งต้นโคโลคาเซียที่ผมมีอยู่เนาะครับผม ต้นโคโลคาเซียชนิดนี้ก็เป็น เรียกภาษาไทยเพิ่นก็จะเรียกว่าแมงมุมเนาะครับผมซึ่งถ้าเวลาเพิ่นแก่ตัวแล้วเพิ่นก็จะมีเหมือนใยแมงมุมมาจับบริเวณใบเพิ่นนั่นครับผม อันนี้ก็ ถ้าเพิ่นใบแก่แล้วหรือว่าออกลายแล้วผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับแล้วก็จะมาชมอัปเดตเบิ่งแบล็คบิวตี้นะครับผม แบล็คบิวตี้นี่ก็ค่อนข้างที่โตเร็วครับผมพี่น้อง นี่ครับซึ่งผมปลูกไปวันก่อนเองครับผมแล้วมันก็แตกไหลแตกยอดขึ้นมาหลายครับผมพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ฝนตกใส่ครับผมน้ำก็เลยท่วมจากน้อยครับผมนี่ครับ นี่สามารถแยกหน่อได้แล้วครับผมเอาไว้จักสองใบก่อนค่อยแยกหน่อครับผมพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมผมจะบอกคร่าวๆสำนี้เด้อครับผมสำหรับตระกูลโคโลคาเซียเนาะสำหรับคนที่สนใจก็ ยังเป็นราคาที่จับต้องได้พี่น้องบ่ได้ก็ลองไปหาซื้อเบิ่งเด้อครับผมตระกูลโคโลคาเซียเนาะครับผมลองไปหาเบิ่งครับพี่น้อง ส่วนจุดที่เป็นด่างเป็นอย่างนี้ก็เขาไปสังเกตเอาเองนะครับผมอันนี้คือจะหายากในจังน้อยครับผมที่มันเป็นด่างเป็นจุดอย่างนี้เนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้เนาะได้เวลาสมควรแล้ว ก็คอยติดตามช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับผม แล้วก็สำหรับคนที่อยากเข้าร่วมกลุ่มเด้อพี่น้องเชิญชวนเข้าร่วมกลุ่มคนรักไม้ด่าง แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมสำหรับ กลุ่มนี้จะตั้งขึ้นมาเพื่อคนมีแนวความคิดใกล้เคียงกันและก็คนที่ ชอบในไม้ด่างคือกันเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็ เชิญครับผมเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็ไปเป็นพี่เป็นน้องพี่ที่ปรึกษากันเนาะผู้ใดมีปัญหาอันใดก็สามารถแชร์ลงกลุ่มได้ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม โปรดติดตามช่องร้อยแปดอีสานบ้านนาเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ